สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ พามาดูบรรยากาศ หลังฝนตกนะคะ เห็นไหมคะ พื้นดินน้ำขังเลยค่ะ วันนี้ก็มีการชุ่มฉ่ำชื่นใจแล้วนะคะ บ้านไร่วังพยอมฝนตก ตกอย่างหนัก ประมาณ2 ชั่วโมงเต็มๆนะคะ พืชใบไม้เริ่มเขียวขจีแล้วนะคะ หลังที่จากแห้งแล้งมานานมากเลยนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูท้องฟ้าบรรยากาศหลังฝนตกของบ้านไร่วังพยอมนะคะ เมฆสีเทา ตัดกับสีขาวนวลนะคะ เห็นไหมคะ วิวทิวทัศน์ของบ้านไร่วังพยอมหลังฝนตกนะคะ ยังมีเสียงฟ้าร้องครืนๆด้วยนะคะ หลังฝนตกนะคะ สวยงามบรรยากาศ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหลังจากที่แห้งแล้งมานานนะคะ นี่คือต้นสโหน่นะคะ สโหน่บานเช้านะคะ แต่ตอนเย็นก็บานนะคะ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ ขึ้นเองค่ะ อันนี้คงใกล้แล้วล่ะค่ะ ใกล้ออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะได้กินแล้ว สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศหลังฝนตก ก็จะได้แบบนี้นะคะ พาเพื่อนๆทุกคนมาดูบรรยากาศของบ้านไร่วังพยอมหลังฝนตก ยังมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ หลังจากฝนตกไปได้